ข้อใดอธิบายความหมายของไซโทพลาซึมได้ถูกต้อง ของเหลวและออร์แกเนลภายในเซลล์ ข้อใดอธิบายกอลจิบอดีได้ถูกต้อง ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงโปรตีน ข้อใดอธิบายคำว่าเซนโทเมียร์ได้ถูกต้อง ส่วนที่อยู่ตรงกลางระหว่างโครมาติด ข้อใดอธิบายคำว่าแกมีตได้ถูกต้อง เซลล์สืบพันธุ์ได้แก่ไข่และสเปิร์ม ข้อใดอธิบายคำว่าแฮปลอยด์ได้ถูกต้อง เซลล์ที่มีโครโมโซม N เดียว ข้อใดอธิบายนิวคลีโอลัสได้ถูกต้อง โครงสร้างภายในนิวเคลียสทำหน้าที่สร้าง mRNA ข้อใดอธิบายดูโอดีนัมได้ดีที่สุด ลำไส้เล็กส่วนต้นที่ต่อกับกระเพาะอาหาร ข้อใดอธิบายเอออร์ตาได้ดีที่สุด ขั้วหัวใจ ข้อใดอธิบายเบโซฟิลได้ดีที่สุด เม็ดเลือดขาวที่มีส่วนทำให้เกิดการแพ้ ข้อใดอธิบายคำว่า fertilization ได้ดีที่สุด การปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับไข่